เจน ก็รู้ๆกันอยู่ว่าช่วงนี้ บริษัทมันย่ำแย่จริงๆ พอมีโรคระบาดอะผลกระทบมันก็กระทบหมดน่ะ เราเลยจำเป็นต้องปลดคนออก ขอโทษด้วยนะ
ถ้าพี่คิดมาดีแล้ว เจนก็คงต้องไปค่ะ ขอบคุณสำหรับประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ เฮ้ย ทั้งโดนไล่ออกจากงาน ไหนจะค่าเลี้ยงลูก ค่าบ้านฉันอีก ฮะ บ้านฉันกำลังจะถูกยึด โอ๊ย แกเป็นใครอะ
เราคือผู้หวังดี เรื่องที่เธอกังวล มีทางออก ถ้าคุณเป็นลูกหนี้ของ BAM แล้วได้รับจดหมายประนอมหนี้ ก็ไปประนอมหนี้ซะ ที่ BAM เขาจะช่วยปรับโครงสร้างหนี้ให้ นอกจากนี้ยังมีสินทรัพย์รอการขายกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน รายการ ดีลครบจบหนี้ที่ BAM ดีลครบจบหนี้ที่ BAM ดีลครบจบหนี้ที่ BAM